สวัสดีครับ สวัสดีนะนะที่ชื่นชอบและหลงไหลในการตกปลาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็เช่นเคยครับ ตกปลาไม้แถวๆเทียนทะเลเหมือนเดิมนะครับ ก็วันนี้ เออ กี่โมงเนี่ย ตีสี่นะครับตีสามห้าสิบสองนาที ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องตื่นเช้าอีกครับ เวลาวันไปทำงานนี่นู่นนะฮะแปดเก้าโมงครับก็จะตื่น วันตกปลานี่ขยันจริงๆครับ ตีสามตีสี่ตื่นได้นะครับ <laughs> โอเคครับวันนี้ก็ หมายเทียนทะเลเหมือนเดิมครับ วันนี้น่าจะมีตัวให้เราได้เล่นบ้างนะครับ ว่าเป็นบ่อเลี้ยงนะ ไม่ใช่บ่อปล่อยปลานะ เป็นบ่อเลี้ยงครับ ปลาไซส์ตั้งแต่หกเจ็ดขีดขึ้นถึงโลสองโลนะฮะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับว่าวันนี้มันจะมีตัวให้เราได้ดูกันมากน้อยเพียงใดนะฮะ โอเคครับผม ไปรอดูผลงานกันเลยครับ ขอบคุณครับ อะไรอยู่ ปึ๊บเข้าให้เป็นไง พอเอาจริงเข้ามาเป็นไงล่ะ
เงียบ โอ้โหแม่งไม่โดนได้ไงวะ
โอ้ จะตีลังกา
อย่าลงไปไล่ปลานะห้ามลงน้ำนะ
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวโทษครับโทษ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 
โอ้เชื่อนะบังแล้วว่ะเฮ้ยมาถึงก็ละลานข้างเลยไหมนะหนุ่ม เชื่อไม่ขึ้นไม่ลงวะ เนี่ยตรงนี้แม่งเป็นเนินอยู่ลูกหนึ่งของตรงผมเนี่ย
อุ้ยโอ้ไม่เกือบไม่ได้
เฮ้ยไหลแล้วผีหลอกหรือเปล่าวะ อืม ปันปันปันนะสิปันปัน
โอ้โห
โอ้ยเฮียกลับมานี่ไอ้เฮียเอ้ยอะไรเนี่ยใครได้เล็กกว่านี้ไหมเนี่ยโอ้โหย สับทีตกใจเลยขึ้นเพดาน ไป แม่งเอ้ย
โอ้โห
เอาเว้ยเริ่มแล้วเว้ยไอ้ห่าเอ้ย
หลานเกิดไม่ลูกเกิดเนี่ย
เริ่มแล้วครับ
ใครอ่อยให้มันเข้ามาวะเนี่ยหนุ่มแน่ๆเลยเนี่ย ตายแล้วข้างๆเขาสับกันตัวใหญ่ๆแพ็คคู่แพ็คคู่เรานี่บินขึ้นยอดบินขึ้นยอดเลย
อืม เรานั่งผิดที่ซะแล้วมั้งเนี่ย
ดังและแยกวงไง
อืมตรงนั้นมันแน่นแล้วครับ
นี่แม่งยกนอนเลยเอา
มือสั่นอะทำไมมือสั่น
อีมันต้องอย่างนี้
เป็นอะไรมือสั่น
ปุ๊บเข้าให้เด้ ของมันใหญ่
แหมผมยังไม่ต้องกลัวไม่ต้องหลบ
ไม่ไม่ไม่ อ้าว เนี่ย
โอ้
ใช่ไหม
ยโอ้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 ย
โอ้โหตายแล้วโดนแล้วผมไปอยู่ข้างแล้วผมจะรอดมาไหมเนี่ย
โอ้โหได้แล้วตัวนี้ ปึ๊ก
เฮ้ยเปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนมาแล้ว
โอ้มารถตะเพียน
เปลี่ยนวะ
แมน โหลูกเกิดเอาแล้ว
ตัวเลยนะ
อืมไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ครับ <laughs> ผมของปากของคอ เออเออเออ เออมันจะปากมือ เอ้ย ทำไมปลาที่นี่ลื่นจัง ยี่สกตะเพียน
ปนินโบ
ตอนขึ้นมา <laughs> ตอนขึ้นมาอือ โอ้โห
ระวังเดี๋ยวมันกัดผมระวังโอ้ แม่งโยน
ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่โอ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าเพิ่งดิ้นที่ลูกหูแล้วเหนียวด้วย
เต็มเลยเนี่ย หลายสับแล้วเนี่ย
เอาขึ้นมาอยู่ข้างหลังครับ
มาดินดินใส่กุ้งอยู่สองชิ้นคายออกมานี่กุ้งเต้นเหี้ย
โอ้ เปิดแล้วครับ โอ้ยมาสิ ยังจะไปหมุนควงสว่านอยู่ได้ โอ้โหนายยุ้ยเบียดซะผมไปไม่เป็นเลย
ไป เอาดิเดี๋ยวข้างๆไปแล้วคู่คู่กันผมลงมาแล้วโถ ตรงนี้มันเป็นเนินอ่ะ เนินน่ะไม่ว่าแม่งอยู่เป็นกองทัพเลยลูกเกิด
สองนาทีตัวก็ได้ไม่ว่ากัน ดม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 ตอกโอ้โห เราไม่ทัน ปลาไวกว่า
ดมยังไหม ตอกตอกแล้วยกแล้วกดปืดนี่ตะเพียนแน่อันนี้มันไม่อันนี้แม่งดม มันดมนานยังวะเนี่ย
ลูกเกิด แน่นอนนะยุ้ย
ใหญ่วัดไม่โดนโดนปลาเล็กก็วัดโดนเอายังไงวะ หายืมมอไซค์ขี่ไปห้องน้ำขี้อะ
เนี่ยของผมนี่ไงครับ
เดี๋ยว
โห ดูครับทุกคน จะลงตะกร้อหรือไงเนี่ย
เอ้า เฮียเอ้ย
โอ้โห พอกันเลยทีนี้ ฮิฮิว
นอนผวาไปนะ
โอ้โห โอ้โห มันเริ่มเลยอะ ไปนู่นแล้วดูเดินดุยดุยดุยไปนู่นแล้ว อุ้ย ปุ๊บ โหโห ลากแบบ <laughs> แบ่งๆไปมากครับนะโอ้โหแทรกได้ไหมตรงนั้นอ่ะ เขามันเรียกเขามัน เล่นตัวไง เขามันเรียกแล้วเล่นตัวไง <laughs> มาตัวสวยๆสักตัวสิ
อืม
นี่เผาไม่ได้นะเผาไปนี่ไม่เหลือให้กินเลยนะเนื้อ โอ้โห
ตายแล้ว ตาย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  จะทำยังไงมือดีเนี่ย
โอ้โห โอ้โห
ไม่ไม่เก็บ เก็บแล้วเสียเรา
กาแฟมีไหมครับกาแฟต้องสั่งไหมเนี่ย
เขาสั่ง
เลย
เอาอะไรคะมีเบอร์ดี้
เอาเน็ตก็ได้ครับเบอร์ดี้ก็ได้สีเขียวนะ กะเพราหมูสับเหมือนกันไข่ดาวเลยเหมือนกันสองหนึ่ง
กว่าจะได้กินก็สายนู่นนะคะ
กลับบ้านแล้วงั้นอ่ะ
โหใจร้อน
<laughs> ข้าวเช้าก็ต้องกินเก้าโมงสิ
ฮะ
ข้าวเช้าไม่ ไม่
สั่งนี่ไง
นั่งไม่ได้เลยเนาะ
เจ๊จะให้เราไปรอกินบ่าย
ซื้อไวก้อนมาฉีดให้หน่อยเถอะ
ของใครอ่ะซื้อมาส่วนตัวหรือว่า
มันนั่งไม่ได้เลยครับ
และฉีดยัง
ฉีด
โอ้
เอาไม่อยู่มัน
นี่เจ๊ตั๊กมาดูเลยเนี่ยเต็มกระเป๋าเลย
กระเป๋าผมเนี่ย
<laughs> มันจะกลับบ้านด้วยแล้วเนี่ย <laughs> เนี่ย
เอาไฟเผาตรงนี้เลยไหม
กระเป๋าผมเนี่ยหมดเลยในเผาเนี่ย
ไม่ต้องเอาไฟเผาตรงนี้
เบ็ดก็พันนั่งแก้อยู่มดก็กัด
โอ้โหหัวใจ <laughs> หัวใจ
หนูนี่แหละไลฟ์อยู่ตรงนู้น
รุดมันเลยนะ
สวยนะ สีมันสวยสวย
เออ
มันต้องอย่างนี้ดิเออไม่ใช่ดึงขึ้นมาอะไรเนี่ย ลุกอ้าวอ้าวทำไม
อาดรุดอาดรุดอาดรุด
ให้กำลังใจกันดีจริงๆ
นี่มันต้องอย่างนี้แล้วถึงเรียกว่าทีมงานสับสะดุ้ง
ไปค่ะไปค่ะ
คุยกันใหญ่เมื่อกี้นั่งเงียบ
อ่ะใครเมื่อกี้ใครจะเอากาแฟนะ
เอาผมครับ
โอ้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 แม่มึงนี่ ปลาคอย
เออหลัดยาฉีดยุงนั่นแหละ เขาเดี๋ยวเขาก็มาเอาเอามาให้ด้วยละกัน
โอ้นี่จะกลับบ้านกับผมน้องเนี่ยเต็มกระเป๋าเลย
โอ้ยสงสัยต้องไปนั่งขายมะม่วงแล้วล่ะเนี่ย
เนี่ยมดกัด คนก็พัน
<laughs>
ตัดมัน
เราต้องไปหาไกลแล้วนะพี่ ไกลไม่มีนะ
ไม่ไกลแล้วเนี่ยมันสั้นเหลือไม่เท่าไหร่แล้วเนี่ยตัด ตก
กินที่ ที่ระบังบอกมานะมันค่อยๆกิน
โอ้ สวยงามจริงๆครับพี่น้องโอ้ตะเพียนเข้ามาหาเราอยู่ตัวเดียวเองนะ ไม่มาอีกเลย
ไหน
ตะเพียนครับ
ฝั่งนู้นเหรอ
นี่เข้ามาหานายุคนเนี่ย
ก็นี่ผมไงผมได้ตัวเดียวเอง
นายุได้ตัวหนึ่ง แล้วไม่มาอีกเลย ปลาน้อยเลยไม่อยากวัดเลยครับเนี่ย <laughs> ไม่อยากวัดเลยอ่ะ โอ้โห
อืม อืมยี่สกก็ยี่สกแล้ว
ยี่โศกแน่ออกอย่างเงี้ย
อืม ไหวแล้วนะหนุ่ม
โอ้
กด
โห ตาย ชนชนกำแพงตายเลย
เอา ทีละหน่อยเอาตอกละเอียดละเอียด ยก ไม่โดนอะไรวะ
กลัวนะน้ำตาจะไหล สามมากินแล้วมึงนะไอ้ลาย
เอ่อโมมีครับ เอ้ยมีครีมไหมครับ
กันแดดเหรอ ไม่ได้ใช้
เอ่อ ทาฝ้าทาอะไรก็ว่ากันไป
ง้างเลยเบ็ดอ่ะ
ครีมโมมี
มีไหม
ครีมไม่ได้เอามา ครีมอยู่ในกระเป๋าเหยียบปลอม อ่ะ เอามาโทษนะอึ๊บ
ตอกตอกยกยก
ครับผม
ตัวเป็นโลแน่
ว่าไง อ๋ออ๋อผมบอกแล้วโทรบอกแล้วเดี๋ยวเขามาเอา ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็มาอีก เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็มาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา อืมเสียงสวยเว้ย ตัวไหนอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยท้องมันจะแตกแล้วนี่หว่าป่องหมดแล้วอ่ะ
ท้องบวมเลย
นี่ผม โอ้ผมอ่อยนิดเดียวเองนะมันกินอยู่ตัวเดียวเลยเนี่ย
มันกินมาจากน้าหนุ่มเหรอที่ น้าหนุ่มปล่อยเยอะ เจ้าของเหยื่อสับใส่นอนผวา
โอเคครับน่าจะจบคลิปได้แต่เพียงเท่านี้ ตอนนี้ก็น่าจะประมาณสิบโมง สุดยอด ใช่ครับ
ตัวไหนตัวไหน
อ้าวตายหายแล้วลืมสั่งอีกแล้วเอามาเลยพันหนึ่ง
ครับ ใช้ใช้ดีต้องบอกต่อ
เอาอีกแล้ว สองคันเลยงั้นน่ะ
เก้าอี้ของเคส
โอ้โหแล้วเอายังไงกลับได้เฉพาะถังเหลืองก็แย่แล้ว
โอเค ก็คงต้องจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับก็สนุกดีครับ <laughs> แต่ก็หมดน้ำเดือดแล้วก็ตามสภาพ
ยังเช้าอยู่รีบไปไหน
ครับ ก็สิบโมงผ่านไป พวกเราก็ได้แต่นั่งมองหน้ากันปริบๆเหมือนเดิม มีคนเสื้อแดงคนนี้ครับเขาเขานั่งวัดเอาวัดเอาอยู่
แรงไหน
เนี่ยแล้วต่อ
บอกเขาไปเลยว่าพี่นปช
โอเคขอบคุณครับสำหรับการ ติดตามและรับชมนะ
เอา
เออไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ เออ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ ฝากนะนะกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยเด้อ
ก่อนจะชมเอาเขียงมาวางไว้ก่อนจะได้สับตะไคร้ได้ทัน
<laughs> โอเคครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนสวัสดีครับ เอาตำ ตำบักฮุงตำบักฮุง
มามามาโอ้ของแซ่บ
มามามา เดี๋ยวไปทางไหนอะ
อืมสุดยอดครับวันนี้
มันไม่มีทางจะเท้าไปแล้วเนี่ยน้ำอ้วน
เนี่ย ตำบักฮุงยามมือแรง
นักจิตตะแคงเข้ามา
อ่าได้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 อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
น้องนัดโทษ ผม
นิดนึง
ผมไปหลังไม่ได้ไปหลังเดี๋ยวไงหลัง
เอ้านี่อะไรเนี่ยแดงๆเนี่ยหมาหรือหมู
หมู
ต้องขอบคุณรถสิบล้อครับ
เขารถสิบล้อนะครับ รถสิบล้อเหยียบมาเมื่อเช้านี่ <laughs> ตากได้แดดพอดี
แม่แม่ครัวกลับไปตากแห้งพอ้ดีเลย
โอ
กลับไปทำ
ชุดชุดหลังๆนี่โอเคกว่า ไปก่อนครับก่อนสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดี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 ครับฮะ ฮะ เดี๋ยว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 ผมทักบอกเขา
โฟมปกติโฟมอุดคันที่ผมเจ็บเนี่ย หายแล้ววันนี้หายไปแล้ว โฟมอุดคัน
อ้าว
อันนี้โฟมขาวๆอีกอันหนึ่งไง
อ๋อ โอ้ผมทิ้งแต่วันแรกเลยครับ ไม่ได้ทิ้งหรอกหายเหมือนกันครับบอลนะนายยุ้ยระวังสวัสดีครับครับ